นะคะแล้วสื่อวันนี้ไม่ต้องทำหาอะไรสุทธิชัยเนี่ยก็ดิฉันบอกเลยว่าอย่าไปแปลกใจว่าทำไมเป็นแบบนี้ เพราะสุทธิชัยเป็นผู้บริหารเนชั่นครั้งแรกๆเลย นะคะบริษัทนี้ก็คือรับทำเช่นอย่าง ITV อย่างเงี้ยเขาก็จะหาทีมไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ายข่าว เมื่อก่อนเนี่ยนะคะตามสถานีโทรทัศน์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีฝ่ายข่าวฝ่ายบันเทิงมีผู้กำกับเวทีมีนู่นนี่นั่น และสุทธิชัย หยุ่นตั้งบริษัทขึ้นมาเพื่อการนี้ก็คือไปรับทำให้กับ ITV แม้กระทั่งสรยุทธ์วันนี้นะคะที่ดวงรุ่งพุ่งแรงเนี่ย ครั้งแรกที่ออกไปอยู่กับช่อง3เนี่ยนะกินใจกับสุทธิชัย หยุ่นนะคะ ประชามารู้สึกว่า ผู้บริหารของ ช่องเขาก็คือคนในตระกูลมาลีนนท์ดิฉันกลัวจะเรียกชื่อผิดนะคะ ต้องพาสรยุทธ์เนี่ยนะคะมาขอขมาหรือพูดง่ายว่ามาขออนุญาตสุทธิชัย หยุ่นเนี่ยนะเพื่อไปทำรายการอยู่ที่ช่อง3อะ อิทธิพลเขาเยอะขนาดไหน แล้วเก่งขนาดไหนคะเก่งขนาดบริหารนะคะ บริหารองค์กรของตัวเองจนเจ๊งอะค่ะ ตอนนั้นทักษิณก็ไม่อยู่แล้วค่ะจะโทษใคร นะแล้วในที่สุดก็มาทำออนไลน์ ก็ใช้ชื่อตัวเองว่ากาแฟดำอะไรเนี่ยนะคะแต่ไม่รู้มันเป็นกาแฟดำประเภทไหน นะคะมันไม่ได้ขมมันเปรี้ยวแล้วเค็ม นะคะ สื่อพวกนี้นะคะมันก็คือพูดง่ายๆว่า8 ปีของประยุทธ์ที่ฉันไม่เห็นเลยอ่ะ คิดว่าตายห่ากันไปหมดแล้ว พอมีรัฐบาลเพื่อไทยขึ้นมาเท่านั้นแหละฟื้นคืนชีพกันมาหมดไอ้พวกนี้ก็คือมันเป็นสัมภเวสีค่ะ พอได้ยินชื่อเพื่อไทยพอได้ยินชื่อ พอได้ยินตระกูลชินวัตรปุ๊บเท่านั้นแหละค่ะนะคะขึ้นมาดีดดิ้นเลย แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือนะคะเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์นะคะกรณีที่คุณทักษิณ วันนี้สุทธิชัย หยุ่นเล่นด้วยค่ะโพสต์ที่ Facebook นะคะบอกว่า59 วันนะคะชั้นที่14คือไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยนะคะไอ้เหน่ง คือมึงก็มานั่งนับว่าทักษิณเนี่ยอยู่โรงพยาบาลกี่วันกี่วันนะคะก็เอาที่มึงสบายใจ ที่มาพูดกันวิพากษ์วิจารณ์กันถึงขนาดที่กลุ่มคอป อะไรนะคะคปท.นะคะคปท.นี่ก็คือหนึ่งในกลุ่มที่ร่วมกัน ทำม็อบนะคะ ม็อบชัตดาวน์กทม.แล้วก็กลุ่มคปท.เนี่ยนะคะเขาไปตั้ง เวทีนะคะอยู่ที่อุรุพงษ์ แล้วก็เป็นเวทีแรกนะคะที่จารุณีสุขสวัสดิ์นะคะนางเอกตอนนั้นกำลังได้รับความนิยมมากเลยนะคะไปขึ้นเวทีแล้วก็เลยกลายเป็นโมเดลทำให้ดาราทั้งหลายเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่ากล้าที่จะแสดงออกทางการเมืองออกมาสนับสนุนม็อบกปปส.กันเยอะแยะมากมาย ด้วยเหตุที่บรรดาผู้จัดเจ้าของสถานีเจ้าของละคร นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ เป็นอยู่ในวงการบันเทิงทำละครป้อนทำข่าวป้อนทำวาไรตี้ป้อนช่องต่างๆซึ่งคนพวกนี้มีอิทธิพลต่อดาราค่ะเพราะว่าถ้าเกิดคนพวกนี้เนี่ยนะคะคุณไปขัดใจเขาหรืออะไรเขาแบนคุณเขาไม่จ้างคุณเนี่ยไม่ใช่แค่เขาไม่จ้างนะคะเขาก็จะไปบอกคนต่อๆไปว่าอย่าจ้างอีนี่นะอย่าจ้างไอ้นั่นนะคุณก็ตายค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงของการชุมนุมกปปสดิฉันก็ไม่เชื่อหรอกค่ะว่าดาราทุกคนเนี่ยค่ะมันจะคิดชั่วอะไรกันขนาดนั้นแต่ก็เนื่องจากว่าไม่ได้คิดอะไรก็คือมันไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละค่ะเพราะวันวันหนึ่งก็ท่องแต่บทเป็นนกแก้วนกขุนทองเนาะ เขาชวนออกมาชุมนุมก็เห็นพรรคพวกเยอะแยะเฮฮาปาร์ตี้แม้กระทั่งการขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยนะคะที่มีการโพสต์โดยดาราไม่ว่าจะเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยไม่ว่างจะออกไปเลือกตั้งค่ะ นะเพราะว่าต้องทำข้าวให้หมากิน หรือไม่ต้องไปเลือกตั้งหรอกมาเดินตลาดนัดดารากันดีกว่าอันนี้จริงๆแล้วมันมีความผิดนะคะ เพราะว่าเท่ากับเป็นการรณรงค์ไม่ให้คนออกไปเลือกตั้งแต่คนพวกนี้มันลอยนวลมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ลอยนวลจนกระทั่งสามารถขึ้นเวทีดีอกดีใจนะที่ลุงอาแก้วถูกยิงโดยที่เขาไม่ได้รู้อีหนูอีเหน่อะไรด้วยเลย แล้วมีบางคนถึงกับโพสต์ว่าโอ้โห สะใจจังเลยมันน่าจะตายเยอะกว่านี้นู่นนี่นั่น แล้วคนพวกนี้ไม่เคยละอายใจต่อสิ่งที่ตัวเองพูดหรือกระทำ นะคะดิฉันจะบอกว่าอย่างเช่นกรณีของการที่ออกมาดราม่าเรื่องอิสราเอลกับปาเลสไตน์นี่ก็เหมือนกัน นะคะโอ้โหคือทำใจไม่ได้โหดร้ายเกินไป ทำไมทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันถึงขนาดนี้บะโถอีควายตอนที่อยู่ตอนปี53เนี่ยคือพวกมึงอ่ะยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนนั้นน่ะหูหนวกตาบอดกันหรือไงไม่เคยออกมาพูดอะไรเลยนี่นะไม่ใช่เรื่องของตัวเองแม้ว่าจะมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแต่ดิฉันก็อยากให้รู้สึกเหมือนกับที่นะคะในตอนที่มีคนไทยด้วยกันน่ะเพื่อนร่วมชาติมึงอ่ะ นะถูกทำร้ายถูกยิงตายจับติดคุกอะไรตอนนั้นพวกมึงไปอยู่ไหนกันหมดตายห่ากันหมดหรือไง นกหวีดติดคอกันหมดใช่ไหม นั่นแหละค่ะ ทีนี้พอมาถึงการปฏิวัติเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะยึดอำนาจตั้งแต่ปี57เนี่ย คนพวกนี้ก็เสมือนหนึ่งนะคะหายไปกับอากาศธาตุ วันดีคืนดีนะคะก็ไปให้กำลังใจลุงตู่ การแสดงออกทางการเมืองแบบนี้ที่ฉันบอกว่าแม้จะเป็นคนที่คิดน้อยโง่หรือ นะคะสมองกลวงอะไรก็แล้วแต่มันควรทำไหมคะในเมื่อคุณเป็นคนของประชาชน การที่คุณไปสนับสนุนคนที่ปฏิวัติ หรือคนที่ยึดอำนาจของประชาชนอย่าลืมว่าการยึดอำนาจทุกครั้งคุณไม่ได้ยึดอำนาจพรรคการเมืองนะคะคุณไม่ได้ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์นะคะคุณยึดอำนาจเรา เพราะถ้าไม่ใช่เราเป็นคนที่เลือกจนกระทั่งเขามีคะแนนมากเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้เป็นนายก ดังนั้นในการยึดอำนาจแต่ละครั้งดิฉันถือว่าพวกคุณยึดอำนาจเรา นะคะ หลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงของการที่มีรัฐบาลคสช.เนี่ยนะคะก็บริหาร โดยประยุทธ์กับ3ป.ก็มีการตั้งคนนั้นคนนี้เข้ามานะคะ8 ปีต้องบอกว่า8 ปีค่ะเพราะว่า4 ปีแรกแม้จะเป็นรัฐบาลคสช.แต่เมื่อการเลือกตั้งปี62เนี่ย ประยุทธ์ก็รวบรวมเสียงข้างมากนะคะโดยมีแกนนำก็คือพรรคพลังประชารัฐที่ตั้งเอาไว้รองรับ ก็ในเมื่อการเป็นนักการเมืองมันชั่วมันเลวนักการเมืองเนี่ยโกงกินจนฉันต้องขึ้นออกมายึดอำนาจเนี่ย แต่ในที่สุดตัวเองก็จะต้องมาตั้งพรรคการเมืองแล้วก็มาเป็นนักการเมืองเต็มตัว จนกระทั่งในที่สุดเนี่ยไม่รู้สถานะของตัวเองว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเป็นพลเรือนกันแน่ นะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทหารหรือเป็นนักการเมืองก็ยังสับสนมึนงงกันอยู่นานนานพอสมควรทีเดียวถกเถียงกันอยู่นั่นน่ะนะคะ หลังจากที่เข้ามาบริหารแล้ว ไอ้พวกคนที่เคยชี้หน้าว่ารัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ พอประยุทธ์กู้เงินก็ไม่พูดอะไร ก็ไม่แปลกเลยค่ะเพราะว่าไม่มีปัญญาหาเงินเข้าประเทศก็ต้องกู้อยู่แล้ว แต่กู้จนกระทั่งล้นเพดานต้องไปแก้กฎหมายเพื่อที่จะได้กู้ต่อเนี่ยแล้วไม่มีใครพูดอะไรเนี่ยแล้ววันนี้มาชี้หน้าแล้ววันนี้มาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดิจิตอล 10,000 บาทดิฉันบอกว่าพวกมึงเอาอะไรคิด และจะบอกว่าถ้าดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะคะมันถูกล้มเลิกยกเลิกชะลอหรือแม้กระทั่งระงับเอาไว้ก่อนเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่าพวกนี้ขัดขวางผลประโยชน์ของประชาชน นะคะ ดิฉันไม่ได้บอกว่าประยุทธ์ไม่ดีนะคะ แต่คนที่สนับสนุนประยุทธ์เนี่ย ถามว่าในเมื่อคุณสนับสนุนคนที่ยึดอำนาจมาได้แต่ทำไมคนที่ประชาชนเลือกเข้ามาเนี่ยทำไมคุณรังเกียจรังงอนกันนัก ทำไมคุณถึงคิดว่าเขาจะโกงกว่าทำไมคุณถึงคิดว่าเขาจะทำให้บ้านเมืองชิบหาย ถ้า4 ปีของรัฐบาลคสช.นะคะที่ทำอะไรทุกอย่างโดยที่เราไม่รู้ นะคะก็คืออะไรอะไรก็ไม่ได้สามารถตรวจสอบได้ แล้วมันยังไม่เจ๊งประเทศก็ยังอยู่มาได้เนี่ย นะคะคุณจะกลัวอะไรกับรัฐบาลที่เพิ่งเข้ามาเดือนกว่า เขาจะมีปัญญาทำให้ประเทศเจ๊งขนาดนั้นเหรอคะ และถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็มีช่องทางทางกฎหมายที่จะต้องเล่นงานและฉันถามว่าคนที่ ทำธุรกิจของตัวเองนะคะพูดง่ายๆว่า ทั้งชาติเนี่ยเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งกินนอนกินเขาก็สบาย แต่เขาทำไมต้องมาเสี่ยง นะกับการที่จะต้องมีคดีหรืออะไรนู่นนี่นั่นที่จะเข้ามาเป็นนายกเนี่ย ดิฉันบอกว่าหลายๆคนพูดนะคะบอกว่ารวยอยู่แล้ว แล้วก็ยังจะมาอยากเป็นนายกเพื่ออะไรก็เขาอยากทำไงฮะ คนที่อยากช่วยเหลือประเทศชาติหรืออยากพัฒนาประเทศชาติเนี่ยมันมีเยอะนะคะดิฉันอยากใช้คำว่าเขาคันไม้คันมือ เขาบริหารธุรกิจของเขาจนกระทั่งประสบความสำเร็จ แล้วทุกครั้งนะคะเขาก็จะได้เห็นพี่น้องประชาชนคือเหมือนกับคุณทักษิณนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยนะคะแม้ว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะไม่ได้ลำบากอะไรมากมายแต่สุดท้ายพอมาทำธุรกิจเนี่ย นะคะ เห็นบอกว่าเดินแลกเช็คจนกระทั่งรองเท้าเนี่ยขาดเนี่ย กว่าจะมีวันนี้เขาก็ไม่ได้เข้ามาโดยพูดง่ายๆว่าไม่ได้เดิน เส้นทางนี้ด้วยที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตระหนักและรู้ว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะคะศักยภาพของมันเนี่ย ยังไม่เท่ากับการได้รับโอกาส สิ่งที่คุณทักษิณให้ประชาชนคือโอกาสค่ะ นะคะ คุณทักษิณให้เบ็ดคุณไปตกปลา นะคะให้เคียวไปเกี่ยวข้าว ให้ควายคุณไปไถนาไม่ได้ให้คุณเป็นเงิน เพราะฉะนั้นมันก็จะต่อยอดมาสมัยนี้นะคะมันจะไปให้แบบนั้นโลกไปเปลี่ยนไปแล้วเขาจึงให้ในลักษณะของการที่นะคะให้เงินคุณเนี่ยนะคะเพื่อให้คุณไปต่อยอดในขณะที่รัฐเองก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มันซบเซามา 7-8 ปีถ้าคุณไม่ทำแบบนี้คุณจะกระตุ้นมันไหวไหมคะแล้วในปีแรกของรัฐบาลจะเอาอะไรไปพัฒนาประเทศถ้าคุณอยากเห็นประเทศนะคะมันพัฒนากันอย่าง คือเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีอะไรติดขัด มันก็ต้องทำแบบนี้อะค่ะ เหมือนวันนี้คุณกำลังป่วย นะคะหมอก็เลี้ยงไข้คุณไปเรื่อยๆ คุณไม่ตายหรอกแต่คุณก็ไม่ฟื้น แล้วจะมีประโยชน์อะไรคะถ้านอนแห้งเป็นผักอยู่อย่างเงี้ย เปรียบกับประเทศเช่นเดียวกัน นะคะถ้าคุณเป็นมะเร็งเขาให้คุณฉีดคีโมคุณไม่ฉีดคุณก็มีแต่ตาย นะคะหรือถ้าคุณเป็นโรคอะไรเขาให้ผ่าตัดแต่คุณไม่ผ่า สุดท้ายคุณก็ตาย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะมันก็เหมือนกับให้ยาแรงซึ่งคุณต้องยอมรับเอฟเฟกต์ที่มันจะเกิดขึ้น